ผีไม่ขึ้นมาได้โคตรเท่ เอา
เอา มันฉลาดว่ะมันเปลี่ยนเลนเว้ย ข้ามข้ามข้าม ข้ามข้ามเอามันเดิน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะฮะในนี้อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ Kree RicKer TV นะฮะ แล้วก็อยู่กับ part สอง อยู่กับใครครับเนี่ย แขกรับเชิญ
คนเดิมครับผมไม่เปลี่ยนแปลงครับผม
อ๋อไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> แล้วทำไมต้องออกสุพรรณนะฮะ
อ๋อผมเป็นคน นนทบุรีเลยครับเลยต้องพูดสุพรรณครับผม
แล้วแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับสุพรรณนะฮะ
เออเออว่ากูหลงภาคแล้วเออไปเถอะ
ไป โอ
นี่แหละ
้
จะพาไปตาย
ฮะ
คืนตายตรงนี้เลย ของโคตรเยอะ
เฮ้ยทำไมเสียงมันลั่นๆวันเนี้ย
นี่ไง มาถึงเจอเลยขวานกับหน้ากาก
โอ้อยากได้ขวานโอ้ไปไหมเอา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 หน้ากากไป ล่อล่อล่อซอมบี้
แต่ อืมยังไม่เข็ดหลาบอีก เออว่ะมัน เมื่อกี้ครับมี
ครับ
ไฟชงไฟฉายมั่งไหมเนี่ยมันมืดแล้วเนี่ย
ไม่มีครับ ไปแบบคนตาบอดเลย
ไม่ เอ็งไปซื้อถ่านตากบมาไป
โอ้ยโอ้ย
อ้าว
เอาชิบหาย
นั่นไง มันมันหาเรื่องจนได้นั่นน่ะ เสียงมัน
อ้าว
ไอ้ทำอะไร
โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยเดี๋ยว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  ภาษาเหนือกูไปเลย
โอ้โห
นั่นไง กีหาเรื่องให้ผมจนได้ไงติด
ไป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 
ติด โดนผีตบ อันนั้นเลยติดติดพิษเลยเนี่ยเลือดลดเลยเนี่ย
โอ้เวรกรรม เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ผมเอาอยู่ เออเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ
แต่คิดว่าเอาอยู่
เอาอยู่
เฮ้ย เอาอยู่นี่ของหนูแหม่มใช่ไหม
ฮะ
เพลงเอาอยู่ของหนูแหม่มใช่ไหม
ไม่เคยฟัง <laughs> มันตายยากแต่วะเนี่ย จวกที่ช่วยจวกทีละทีดิ โอ้มีอะไรเนี่ย
เมื่อกี้ผมเจอผมขอได้ไหมยา
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเลย
เลือด มันลดลงกี้ครับผมสงสัยมานานแล้ว
ใช่ไหมครับ
ยิงคนที่เราตี้เนี่ยจะตายหรือเปล่าผมขอยิงสักนัดได้ไหม
ใจเย็น ผมว่า ผมว่ามันไม่ดี
ผมว่าไม่น่าจะตายนะพูดจริงๆเลย
อ่ะอ่ะผมฟันผมฟันแล้วกันแล้วเลือดลดมา
อ่าอ่าฟัน ไอ้โอ้
ลดอ่ะ
ไม่ไม่ลดนะ
โอ้โหไป
ผมก็ยิงดิ
<laughs> ยิงไม่ตายหรอกมาโดแล้ว
ไม่ลดไม่ลด ถ้าถ้าเราตี้อยู่อ่ะมันไม่ลดแต่ถ้าเรา ถ้าเราไม่ตี้แล้วถ้าเราไม่เออนั่นแหละ
เฮ้ย ทำไมเดินมางั้นอ่ะ
ไหนอ่ะ
อ๋อเขาเขาไปสุมสุมไฟเราน่ะ ไฟแดงอ่ะ
อืมอากาศหนาว
สงสัยเฮ้ยอย่าไปใกล้มันมากเดี๋ยวมันวิ่งมาหาแล้วจะพูดสุพรรณทำไมเนี่ย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไอ้เหี้ยเดินวนกลับอีกแล้ว
มาสองเลนเลยวะ
อ้าวแม่งโอ้ยฉลาดเว้ยเอาตัวนี้ก่อนตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
เอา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 ดิ
เออแม่งโคตรฉลาดเลยซอมบี้ไอ้เหี้ย โคตร โคตรด่าเลย เอาไปอีกแล้ว
เฮ้ยล่อมาเยอะดีกว่า
อ๋อ กีกีเขามีระเบียบวินัยเขายูเทิร์นเขายูเทิร์น
ฮะ กระโดดข้ามมาฝั่งนี้ดูกระโดดข้ามมาฝั่งนี้เดี๋ยวข้ามไม่ได้
นั่นไงมันมาทาง เอา วนกลับดิเฮ้ยเอ็ง เอา
เอางง
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงเรียกพวกมาก่อน
โอ้ ย อย่าเออไม่เอามั้ง นั่นไงไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมามามาต่อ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 จะรีบไปไหนไม่หาดีวะ
เออมันยูเทิร์นเอามันหยุดแล้วมันหยุดแล้วเออไฟแดงไฟแดงหยุดจอดก่อนหยุดจอดก่อน
โอเค โอ้เราฉลาดเราเดินทางสายกลางดีกว่า
อืม
เฮ้ยมันก็เดินมาเหมือนกันว่ะ
นี่ไงที่มาคำว่าเดินทางสายกลาง
แล้วคุณจะมาขวางผมทำไมล่ะ
เอาเอามาเดิน ถอยหลัง ถอยหลัง
เฮ้ยเฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ยมันมาว่ะ เฮ้ย
เอาเราถอยหลังยาวๆเลยครับ
อ๋อสุดเขตเสลดเป็ดตรงนั้นแหละ
อ่าหันดูเลนหลังด้วยครับเดี๋ยวรถมาชน
เฮ้ยปืนแล้วนะ
โอ้ย อะไรเนี่ย นนนนไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยวิ่งได้ว่ะเฮ้ย
วิ่งโอ้
วิ่งโหดว่ะ โอ้วิ่งรีบกลับมายูเทิร์นเลยก็ไฟแดง อุ้ยอุ้ย
อ้าวไหน
มันมาเอ้ยถอย
มันมาทางสายกลางว่ะ
ถอยถอยอุ้ยมันวิ่งมาอุ้ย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 วิ่งเดี๋ยว
เข้ามา ข้าไม่เคยกลัวใครหรอก
ดึก <laughs> มึงหนีทำไม
เฮ้ยมันมันลงไม่ได้เว้ยมันมันลงข้างล่างไม่ได้ครับเนี่ยดูดิมันเอาเอาเอาเนี่ยมันเออว่ะดีว่ะ
เอาดิเอาดิ
อ้าวโดนตบซะงั้น ไม่น่ากระโดดเลยโอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้มันนี่เอาไปคุณไปเอาเอาไปโอ้โหเฮ้ยตัวโดดได้อู้ดิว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 โอ้โหโอ้โห
แม่งมาเป็นรถไฟเป็นขบวนเลย หลงหลง
โอ้ ลงอ่ะ
มันลงข้างล่างไม่ได้เอามันกลับเอา
เฮ้ย
มันทำอะไรของมัน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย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 ลงล่างอ่ะ
เอาเดินกลับเฉย ไอ้บ้าเอ้ยเอา เอากูล่อเอ้ยเอ้ยโดดข้าม เอา มันเป็นอะไรเนี่ย
มันโคตรมีระเบียบเลยซอมบี้ภาคนี้ มากอดกันอะไรกลางสระนู้นดูซอมบี้มันลงน้ำ โอ้โห มาตบกันในน้ำเลยเหรอ
หรือเปล่า
โอเคครับวันนี้ก็พอกันก่อนแค่นี้นะครับ ถ้าอยากให้มี part ต่อๆไปก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนอื่นได้ดูกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้นะครับม้าจะวิ่งเร็วเพียงใดก็ยังแพ้ลานะครับ ลาไปก่อนวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า บายจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครนะครับ และสามารถติดต่อและติดตามในเฟซและแฟนเพจของผมได้นะครับ สามารถแชร์คลิปให้คนอื่นได้ดูกันและได้สนุกกันด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจนายกีครับผม